สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันถ่ายวิดีโอแบบ Time Lapse ก็คือการเร่งเวลาของวิดีโอเคยดูแบบ หนังชาลีช้อปปิ้งสมัยก่อนไหมตุ๊ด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 อะไรอย่างนั้นนะ เราจะถ่ายวิดีโอแบบเร่งเวลาเนี่ยถ่ายได้ในกล้องของมือถือเครื่องโทรศัพท์มือถือ OnePlus เนี่ยเขามีฟังก์ชันนี้ให้ถ่ายลองมาดูว่าจะไปถ่ายตรงไหนยังไงก็เข้าไปในกล้องเนาะมานั้นก็เข้ามาในกล้องเราก็ไปเลือกตรงคำว่าเพิ่มเติมจะไปเห็นโหมด Time Lapse อยู่ตรงนี้นี่ เราจะลองถ่ายมดเนี่ยนะลอง ดูว่าถ้าเกิดเราถ่ายแบบ Time Lapse มันจะเป็นยังไง เวลาถ่ายไปแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยมันจะมี2แบบเนาะตรงนี้เวลาที่เดินปกติอันนี้คือเวลาที่จะกลายเป็นคลิปให้เราดูอันนี้ผ่านไป10วิก็จะได้มัน1วิก็คือ10ต่อ1นะความเร็วของเขาที่เขาให้คุณเอาไว้ดูลองกดหยุดก็แล้วกันหยุดปึ๊บ แล้วก็ไปกดดูวิดีโอของเราตรงนี้นี่กดลงไป สังเกตเห็นว่ามดมันเดินเร็วมากเลยตุ๊ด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 อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในเครื่องก็ลองเอาไปเล่นกันดูมันก็น่าสนุกดีเวลาเราอยากจะเห็นอะไรเดินเร็วๆอะไรเงี้ยเร่งเวลาก็สามารถทำได้เช่น เวลาใครบางคนอยากทำคลิป YouTube แล้วรู้สึกอยากให้มันเร่งเวลาเนี่ยนะในไอ้เครื่องนี้มันสามารถนะพี่นะ แต่ถ้าเร่งเป็นตอนๆอันนี้คงอาศัยแอปนะพี่นะ <laughs> คงใช้จากกล้องตรงนี้คงไม่ได้หรอกอันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ